ครับ วันนี้มาอยู่ช่อง เอ็ม ไอ ยู Channel
Channel
อ่า วันนี้จะมาชมเพลง พี่ก้าจะเป่า
เปียโนนะครับ
เปียโนเล็กให้ดูนะครับ
แน่
เอ
<laughs>
อ อ่ะ อ่ะ
เอ่อเจ้าเพลงมันวิกวับนะฮะ
เอาเพลงอะวิบวับวิบวับ
แค่นี้แหละ
เอา
มันได้แค่นี้มึงได้แค่นี้
แค่นี้แล้วมีเพลงอะไรอีกไหม
อืมน่าได้
โอเค
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
อ่ะ อีกที
เพลงอะไรนะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่
ปักจอยปักจอย
ไอตัว ไอตัวยุ่งมาอีกแล้ว ตัวยุ่งมาอีกแล้ว
โอ้
เอาตัวยุ่งมาอีกแล้
โห ตัวโยก
ว
โอ้ย
อ่ะเป่าให้เสร็จครับ
ปักมานี่มานี่มานี่
เสร็จแล้ว
โอ้ย
สวัสดีตลกหกฉกตลกหกฉาก
<laughs> อันนี้อะไรน้องเลมอนเหรอ อันนี้น้องเลมอนเหรอ
โอ้ยอะจุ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 ฮะ
เยมอนเยมอน
โอ้ย
อ่า
ก็สวัสดีนะคะ ก็เจอกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดสับกระดิ่ง
รีบปิด รีบปิดช่องด้วยค่ะไม่ไหวแล้ว
เพื่อแจ้งความนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบา
คลิปหน้าเจอกันนะคะ
ย
บ๊ายบาย
บา ย